ทีนี้ไปเรื่องทวิตเตอร์จบนะ
ค่ะคราวนี้มาถึงประเด็นในปกกันนะที่เรามีการเกริ่นเนาะ
เอาเรื่อง MOU
เอาก็คือในเรื่องของเอา MOU ก่อนใช่ไหมคะยังไม่เอาเรื่องหุ้นนะยังไม่เอาเข้าปกนะเอามาเปิด
MOU
MOU นะคะของ กลุ่มที่มีการจัดตั้งรัฐบาลกันก่อนแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องรอผลจากกกต.ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจับไม้จับมือกันเขาก็มีตกลงกันแล้วว่าจะทำเป็น MOU ออกมาตอนนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมกับทั้งหมดเนี่ย23
โอ้โห
วาระแล้วก็
5 พันธสัญญา
5 พันธสัญญานะคะ
นะ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ไปดูกันเลย
มาดูในส่วนของข้อที่ 1 กันเลยก่อนก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดมาให้คุณไทยเดี๋ยวเราขึ้นตัวกราฟิกเลยจะไล่เรียงมาเอาในส่วนของ 23 วาระกันก่อนก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็น
เดี๋ยว
ร่าง MOU นะคะที่ 8 พรรคจะมีการร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลนะคะแล้วก็ ในร่วมจะมีการร่วมลงนามกันในวันนี้ช่วง 4 โมงเย็นนะคะ
เดี๋ยวก่อนปุณอาจารย์ผมก็จะแจ้งท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนจะดูเรื่องตรงนี้ในรายละเอียดนะฮะ ท่านผู้ชมก็ต้องติ๊งต่างก่อนเขาเรียกว่าการเมืองตอนนี้มันเป็นการเมืองแบบติ๊งต่าง
ค่ะ
นะติ๊งต่างว่าเพื่อไทยเอาด้วยกับแบบนี้ นะฮะ
ติ้งต่างว่าเนี่ย 8 พรรคเนี่ยน่าจะได้เป็นรัฐบาลและแน่นอน
เข้าใจ อะไรแบบนี้นะเอาด้วยกัน
ติ้งต่างไปก่อน
นะเป็นได้เป็นไม่รู้แล้วไม่ได้เป็นไม่รู้แต่ว่าเอาด้วยกันนะติ๊งต่างแล้วว่าติ๊งต่างว่าที่สำคัญคือติ๊งต่างว่าเพื่อไทยเอากับอันนี้นะ นี่นะติ๊งต่างนะอ่ะเชิญ
นะคะก็โดยจะมีการลงนามนะคะบันทึกข้อตกลงร่วมกันหรือว่า MOU เนี่ยที่ห้องบอลลูนนะคะโรงแรมคอนราชนะคะรวม 8 พรรคก็หลายคนรู้แล้วนะมีก้าวไกลมีเพื่อไทยมีพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยพรรคเพื่อไทยรวมพลังแล้วก็พรรคเป็นธรรมแล้วก็พรรคพลังสังคมใหม่นะคะ8 พรรค ส่วนใน วาระแรกนะคะเอาเมื่อสักครู่นี้ที่คนไทยขึ้นมา อันนี้คือวาระที่1นะคะก็คือภารกิจของรัฐบาลที่เขาระบุไปใน MOU ก็คือ 1 ในเรื่องของการฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนให้เร็วที่สุดโดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสร.ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน แล้วก็อันที่2ค่ะก็คือเพื่อสร้างความสมานฉันท์ในสังคมทุกพรรคจะร่วมกันผลักดันการอำนวยความยุติธรรมในคดีที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมืองผ่านกลไกของรัฐสภาและก็3ค่ะการยืนยันนะคะจะผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศแล้วก็โดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ
อันนี้อ่ะไป
เอาแค่นี้ก่อนเอาอันนี้คือจะเป็นในเรื่องของ
อ่ะ
มันก็จะแบ่งออกเป็น part ๆอันนี้ถ้าพูดถึง part ในเรื่องของรัฐธรรมนูญกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นกรอบประมาณนี้ที่เขาจะทำร่วมกัน
ปัญหาเนี่ยอันเนี้ยถ้าชี้ไปเลยก็คืออยู่ที่ข้อแรก นะครับเพราะว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันใหญ่กว่าเรื่องแก้ กฎหมายนะ
ใช่
แล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมคุ้นๆนะเดี๋ยววันหลังเราจะเอามาให้ดูอีกทีก็คือว่าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่ปิยบุตรแสงกนกกุลเขียนเอาไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขียนใหม่หมดเลยในหมวดพระมหากษัตริย์
อืม
อันนี้แหละถ้าไปในแนวนั้นนะครับเนี่ยโดยที่ไปอ้างนะครับว่าต้องแก้โดยผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนะครับที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง
ค่ะ
ย้ำนะครับตรงนี้ไอ้ขีดเส้นใต้ของคำว่าสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง
อืม
นะแล้วไปดูนะครับกับร่าง รัฐธรรมนูญที่ปิยบุตร
อืม
เขียนเอาไว้แล้วเขียนเรื่องหมวดที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันหลังท่านผู้ชมไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ถ้าไม่เคยเห็นเดี๋ยวเอามาให้ดูกันอีกที
อ่ะได้
อีนี่แหละข้อนี้แหละจะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าระเบิดเวลา
อืม
นะอ่ะ
อ่ะ
ทีนี้ข้อ3เนี่ย
อืม
ประเด็นมันก็คือตอนนั้นอาจารย์วันนอ
ค่ะ
แกไม่สบายใจ
ใช
เพราะว่าโดยหลักศาสนาอิสลามเนี่ย
่ ถูก
ถูกไหมก็เลยไปเขียนเพิ่มเติมเอา
อืม
ว่าไม่ขัดกับหลักการศาสนานี่นะ
อืม อืม นะคะอ่ะต่อไปไปดูอีกโหมดหนึ่งนะคะจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับทหารแล้วก็ชายแดนใต้กันบ้างก่อนนี้ก็จะผลักดันนะคะการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพแล้วก็กระบวนการยุติธรรมให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตย
ไปต่อ อืม
โดยยึดหลักความโปร่งใสทันสมัยมีประสิทธิภาพและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน
อืม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือการเปลี่ยนนะคะ
อืม
การเกณฑ์ทหารแบบบังคับ
อืม
ให้เป็นระบบสมัครใจ
อืม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือร่วมกันผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนนะคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชนการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนรวมถึงการทบทวนภารกิจของหน่วยงานและก็การบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงภาษาเหล่านี้คุณผู้ชมอ่านให้ฟังแล้วเหมือนจะดูดีนะเหมือนจะดูดีเพราะว่ามันเป็นการแก้ยกเอามาในส่วนของหัวข้อที่จะทำแต่อันเนี้ยเรื่องเหล่านี้ใน3ข้อเนี่ยคุณผู้ชมต้องไปดูไส้ในก่อนนะ
อืม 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 ไม่เป็นไรก็ให้ท่านผู้ชมรู้ไว้ก่อนแต่เรื่องนี้เราก็ตะเอาไว้ก่อนเหมือนกันเพราะว่าเรื่องทหารเนี่ย
ใช่
มันอีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกนี่อันนี้ระเบิดเวลาลูกที่สองอันเรื่องตะกี้ลูกแรกเนี่ย
ใช่เพราะว่า อ่า
แก้มนูนแล้วนะ
อ่า
อ่ะอันนี้ลูกที่สอง
เพราะว่าอันนี้เนี่ย
เรื่องกองทัพ
อีกจุดหนึ่งที่บอกให้ได้เลยในเรื่องของกองทัพคือเขาจะยุบกอรมน
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ให้รู้ว่าเนี่ย
อันนี้ค่อยมาว่ากัน อืม
ไอ้ ชุดนี้นะมันก็จะเป็นระเบิดเวลาอีกก้อนหนึ่ง
อืม ใช่นะคะต่อไปไปดู
นะเอา ไป
part ต่อไปค่ะ
ต่อครับ กี่ข้อแล้วเนี่ย6ข้อแล้วนะ
ค่ะ6ข้อแล้วนะคะต่ออันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ
เอาไปต่อ
พวก
ผลักดันการกระจายอำนาจนะครับเนี่ย
ประดัน ในแง่ของภารกิจแล้วก็งบประมาณ
เลือกตั้งผู้ว่านั่นแหละ
ท้องถิ่นนะคะเพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพปราศจากการทุจริตนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างระบบและก็วัฒนธรรมรัฐโปร่งใสแล้วก็เปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงานอันนี้ก็เป็นที่ดร.บอกไปการเลือกผู้ว่าอะไรเงี้ย
เขียนให้มันดู เนี่ยอันนี้ระเบิดเวลาลูกที่3เพราะไอ้ข้อข้างบนเนี่ยนะฮะก็คือ ผลักดันการกระจายอำนาจเนี่ยนะมันเขียนให้ดูสวยเหมือนกัน
ใช
แต่ประเด็นก็คือว่ารูปธรรมของมันก็คืออยากจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดนี่แหละ
่ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับจะไปยกเลิกอะไรนะอำนงกำนันอะไรใช่ไหมมันก็มีหลายเรื่องอะที่
ก็ว่าไปว่าไปเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวว่าไปเดี๋ยวค่อยมาลงลึกนั่นนะคะ
หนึ่ง นี่เปิดมาสามหน้าเนี่ย
ไม่มีอันไหนที่ไม่มีปัญหาเลยรู้สึกจะมีข้อ
ประมาณ 8 เรื่องแล้วนี่มีระเบิดทั้ง
มีระเบิดทั้งนั้นเลย
อ้าวปอต่อ
ต่อไปค่ะ
ไม่จะดูเรื่อง112ไง
ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะเฉลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็จะเป็นการร่วมกันฟื้นฟูเศรษฐกิจยึดหลักเพื่อเพิ่มรายได้ให้ประชาชนลดความเหลื่อมล้ำนะคะแล้วก็การสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรมแล้วก็การยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากินแล้วก็การดำรงชีวิตของประชาชนเช่นตัดลดหรือหักใช้ชั่วคราวซึ่งใบอนุญาต
เอาละครับ 450 อืม อืม
ซึ่งใบอนุมัติอนุญาตที่ไม่จำเป็นแล้วก็เป็นอุปสรรคเพื่อในเรื่องของการปรับปรุงใหม่แล้วก็ให้ความช่วยเหลือสภาพคล่องทางด้านการเงินแล้วก็การสร้างแต้มต่อให้กับ
ใบอนุมัติ อ่า อืม อืม
SME พร้อมกับมีการมุ่งเน้นการเติบโตของ
อืม
GDP ของ SME สนับสนุนอุตสาหกรรมสินค้าทั่วไทยให้มีความเข้มแข็ง
อืม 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 อืม
สามารถแข่งขันตลาดโลกได้แล้วก็อันสุดท้ายการ
อืม อืม
ยกเลิกทุนผูกขาด
อืม
และส่งเสริม
การผูกขาดไม่ใช่ทุนผูกขาดยกเลิกการผูกขาด
การยกเลิกการผูกขาดหรือว่าทุนผูกขาดที่เขาจะนิยมใช้กันนั่นแหละ
แม้แต่คนละอย่างคนละอย่าง
การยกเลิกนะคะการผูกขาดแล้วก็การส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมในอุตสาหกรรมทุกรูปแบบเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อันนี้ก็คือนโยบายไอ้สุราพื้นบ้านพื้นถิ่นอะไรของเขานั่นแหละหรือเบียร์คาร์บเบียร์เคิร์ฟ
สุราก้าวไกลอะไรเขาเนี่ย
สุราก้าวหน้าไม่ใช่สุราก้าวไกล
ก้าวหน้าเขานะนะคะ
อ่ะก็
คราวนี้
ว่าไปผมจะดูเรื่อง112อ่ะบุญนาว่าไปว่าต่อไปเลย
ไปค่ะพาต่อไปเลย นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของที่ดินละนะคะในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็จะมีการปฏิรูปที่ดินทั้งระบบโดยการผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดินการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมแก้ไขปัญหาแนวเขตป่าไม้แล้วก็ที่ดินของรัฐบาลที่มีที่ดินของรัฐนะคะที่มีการทับซ้อนกับที่ดินของประชาชน
อืม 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 เอ๊ะอันนี้ไอ้ข้อนี้คุ้นๆว่ามันน่าจะเกี่ยวอะไรยังไงกับใครบางคนนะ มันรู้สึกมันจะเน้นพิเศษนะไอ้เรื่องการทบทวนคดีที่เป็นผลมาจากการนโยบายทวงคืนผืนป่าเนี่ย
ไม่แน่ใจ
นะ
ก็ไม่รู
มั้
นะ
นน่าจะ
อะไรที่เกี่ยวกับรุกป่าหรือเปล่า
เออนะ
นะคะ
ไม่รู้เอา
ต่อไปค่ะก็คือในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าการคำนวณราคาแล้วก็การ
อีนี่แหละอีนี่แหละ ทุนผูกขาดเนี่ย
และก็กำลังการผลิตนะคะที่เหมาะสมเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนหรือว่าสร้างความมั่นคงทางพลังงาน
อืม โอเค อ้าวอ้าว
นะคะแล้วก็ในเรื่องของการจะทำงบประมาณแบบใหม่
อืม
โดยเน้นนะคะใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์นะคะ
อ้าว
อันนี้ก็
ไม่มีเรื่อง112
ยังไม่เจอต่อไปค่ะ
แบบไปต่อ
ต่อไปเป็นเรื่องของสวัสดิการนะคะภาคประชาชนกันบ้างก็จะสร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัย
อืม
โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและก็ภาระทางการคลังระยะยาวซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังถูกโจมตีจากกลุ่มเส้นด้าย
อืม
<laughs> ก็ในเรื่องของการให้เงินอะไรต่างๆอยู่นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วนและอันนี้สำคัญมากคุณผู้ชม
อ๋อ อ่า อืม
นำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษ
อืม
โดยมีกฎหมายควบคุมแล้วก็รับรองการใช้ประโยชน์จากกัญชาเอาละส
ไอ้พวกสายิเขียวที่เลือกก้าวไกลไปแล้ว
หรือใครที่ทำไร่ทำสวนปลูกลงทุนทำกัญชาเป็นสวนเป็นไร่ไปแล้วเนี่ยทำยังไง
ช็อก ช็อก เออว่ะ เอออ่ะ
ต้องตัดทิ้งไหม
ลงไปลงไว้ด้วยใช่ไหม
เกือบแล้ว
<laughs>
<laughs> เกือบแล้วนะ
อ้าวต่อ
ต่อไปก็เป็นการส่งเสริมนะคะเกษตรและปศุสัตว์ยังไม่หมดค่ะคุณไทย
ดีอย่าดีอย่าดี
ส่งเสริมเกษตรและก็ปศุสัตว์ปลอดภัยค่ะคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรและต้นทุนการผลิตส่งเสริมการตลาดส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีแล้วก็แหล่งน้ำการส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อวางแผนการผลิตนะคะแล้วก็การรักษาผลประโยชน์เกษตรส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจออกคุณผู้ชมยาวนิดนึงแต่จะบอกว่านโยบายแบบนี้ลุงตู่ทำไปแล้วแล้วก็ลุงตู่ทำอยู่แล้วก็ลุงตู่ทำต่อ
เออ อืม ก็ว่าไป แก้กฎหมายประมงอะไรนะแก้กฎหมายประมงให้เป็นเรือรบอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ผมอ่านผิดขออภัยก่อนผมแก่แล้วท่านผู้ชมแก้กฎหมายประมงขัดจัดอุปสรรคอ๋อ
ไม่ใช่ ต่อไป ประมงขจัดอุปสรรคเยียวยาฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืน
ก็นั่นไงทำให้ชาวประมงเป็นทหารด้วยไง
ม
เพราะเอาเลยจะเอาเรือประมงไปเป็นเรือรบไม่ใช่เหรอั
นไม่น่าจะได้นะ
ต่อแซวเล่นนะครับแซวเล่นไม่มีอะไรนะ
แต่ว่าก็อยากจะแซวนะเกษตรเนี่ยคือเป็นเกษตรแปลงใหญ่ไงเกษตรอะไรเงี้ยคือเขาทำกันอยู่แล้วอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าถ้ามาทำแล้วมันจะต่างจากเดิมหรือเปล่า
เอาแต่ละข้อเนี่ยเราดูแล้วถ้าจะลงรายละเอียดมันมีนัยยะแฝงหมดแหละครับแต่ที่จะดู112ไงเอาไปต่อเร็ว
ต่อไปค่ะ1,700ค่ะ
อยู่ตรงไหนนี่112ยังไม่เจอเลย7หน้าแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องของแรงงานยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพนะคะให้มีการจ้างงานที่เป็นธรรมแล้วก็ได้รับค่าแรงที่เป็นธรรมสอดคล้องกับค่าครองชีพและการเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม อืม
450 จะสอดคล้องกับการเติบโตเศรษฐกิจหรือเปล่าต้องติดตาม
อืม
ต่อไปไปดูการปฏิรูประบบการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้วก็การสร้างความร่วมมือแล้วก็กลไกภายในแล้วก็ระหว่างประเทศเพื่อแก้ไขปัญหา
เพื่อยกระดับ อ่า อืม อืม
ฝุ่นพิษแล้วก็รวมถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธินะคะให้เป็นศูนย์นะคะ next
ให้เป็น net zero
zero โดยเร็วที่สุดนะคะแล้วก็การกำหนดนโยบายการต่างประเทศโดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียนแล้วก็รักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศของไทยกับประเทศมหาอำนาจแบบ
อืม อืม โอ้
ไม่รู้นะจะผลักดัน
ย
ผู้นำเป็นเซลล์หรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าอยากให้
อมพระมาพูด ข้อนี้นะครับเอาไปต่อไปต่อเดี๋ยวเราประเด็นเรื่องของเราคือ112อยากจะรู้ว่ามันอยู่ข้อไหนนี่ผ่านมา7หน้ายังไม่เห็นเลยเอาต่อ
ต่อไปค่ะ หมดแล้ว
หมดแล้วเฮ้ย
23 วาระไม่มีประเด็นมาตรา 112 ค่ะคุณผู้ชม
อ้าว
ไม่ได้ถูกกำหนดเข้าไป อันนี้ยืนยัน confirm ว่าไม่ได้ตกหล่นนะคะอ่านไปครบแล้วจริงๆทั้งหมด
เฮ้ย
23 วาระแต่ไม่มีเรื่องมาตรา 112
อาทีนี้เขาอาจจะไปอยู่ในพันธะหรือเปล่า5 พันธะหรือเปล่า
เนี่ย5พันธะก็เปิดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะคะ5พันธะมีอะไรบ้าง 1 ทุกพรรคจะต้องคุ้มครองสิทธิพลเมืองแล้วก็สิทธิทางการเมืองของประชาชนทุกคน
นั่นไงล่ะ นะ
2 ทุกพรรคจะต้องทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริตหากมีบุคคลของพรรคใดมีพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันทุกพรรคจะยุตินะคะการดำรงตำแหน่งของบุคคลนั้นๆทันที
สาธุ
3 ทุกพรรคจะทำงานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกันจริงใจต่อการสนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกัน
อืม
และยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งมากกว่าผลประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่ง
อืม
4 ทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติมแต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงร่วมนี้โดยอาศัยอำนาจฝ่ายบริหารของรัฐมนตรี
อืม
ที่ตัวแทนเป็นของแต่ละพรรคการเมือง
อืม
และ 5 ทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติมแต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงร่วมฉบับนี้โดยอาศัยอำนาจนิติบัญญัติของผู้แทนราษฎรที่สังกัดแต่ละพรรคการเมือง
นี่แหละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมหนูมันอยู่ตรงนี้ เข้าใจไหมครับ112มันอยู่ตรงนี้ ทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงที่ร่วมกันในฉบับนี้ โดยอาศัยอำนาจนิติบัญญัติของผู้แทนราษฎรที่สังกัดแต่ในแต่ละพรรคการเมืองปูนาเห็นแล้วยังว่า112มันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้นะมันจะไม่ขัดจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงร่วมกันตรงนี้ ไอ้นโยบายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะ
นั่นน่ะสิ
มันก็อยู่ในข้อแรกไง ข้อแรกที่บอกว่าเอากลับไปดูข้อ หน้าที่หนึ่งที่หน้าที่หนึ่ง
วาระที่หนึ่ง
วาระที่หนึ่งนั่นไง นี่ไงล่ะ ถูกไหม เนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าเทียบ112แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสับเซต ของการแก้รัฐธรรมนูญ ถูกไหม
ค่ะ
เนี่ยซึ่งการแก้รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยสมมติว่าถ้าวันหนึ่งนะฮะ ก้าวไกลได้เป็นนายกเรามีนายก ก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเรามีนายกชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกไหม
ค่ะ
มีสสจากพรรคก้าวไกลซึ่งมันเกินที่เขาพอที่จะรวมเสนอกฎหมายได้แล้วเสนอกฎหมายแก้112 เข้าไปโป้งถูกไหมถามว่าขัดกับ
ค่ะ ใช่
MOU ไหม
ไม่ขาด
ไม่ขัดเพราะเขาจะบอกว่านี่ไงมันอยู่ในวาระของการฟื้นฟู
อืม
ประชาธิปไตยไงเนี่ยเพราะโครงข่ายใหญ่เนี่ยก็คือว่า
อืม ใช่
เรากำลังจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนให้สมบูรณ์
ค่ะ
ถูกไหมฉะนั้นการแก้112มันเป็นส่วนหนึ่งของอันนี้
อืม
นี่เห็นไหมฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราว่ามาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแต่ละอันเนี่ยท่านผู้ชมท่านลงไปดูรายละเอียดเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ระเบิดเวลาทั้งนั้นแต่ว่า
ใช่
เรื่อง112ไม่เขียนเอาไว้
แล้วอีกอย่างหนึ่งงงมาก คุณเป็นพรรคการเมืองประสาอะไรต้องใช้คำนี้ เป็นพรรคการเมืองที่ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ากำลังจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลชุดใหม่ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าการปกครองในประเทศไทยคือเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขใช่ไหมคะ แต่ในเนี่ยในร่าง MOU ของคุณน่ะไม่มีสักคำเลย ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่มีระบุอยู่เลยใน MOU แบบการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ ให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยอะไรเงี้ย ปกติเนี่ยเรา
ว่ะ
ทุกอย่างทุกครั้งอ่ะจะต้องมีทุกพรรคการเมืองทุกร่างอะไรเงี้ย ร่างนี้ต้องเป็นไป่
เช นว่าฟื้นฟูประชาธิปไตยใช่ไหมอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขถูกไหม
อ่ะ ใช่ฟื้นฟูระบอบประชาใช่
สมมติถ้าเขียนอย่างเงี้ยจบ คือถ้าเขียนอย่างเงี้ยโอ้ยสวเนี่ยสบายใจละ
อืมใช่แต่นี่ไม่มี
ไม่มีไม่เขียนเอาไว้
นี่แค่ฟื้นฟูประชาธิปไตยอย่างเดียวจริงๆคำเต็มๆมันต้องมีว่าฟื้นฟูประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมี นี่เห็นไหมล่ะท่านผู้ชมท่านเนี่ยนะอันนี้แล้วมันก็ชัดจริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับนะฮะ
อืม
คือ ต้องบอกว่าการเมืองเนี่ย มันไม่ใช่คณะยิเก
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
คนที่เขาดูอยู่เนี่ย นะฮะ เขาผ่านฝนผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองมาเนี่ย ไม่รู้ เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ผ่านวิกฤตการเมืองมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งผ่าน
ใช่
เขาเรียกว่าประสบการณ์เล่ห์เหลี่ยม ความเขี้ยว
อืม
เสือสิงกระทิงแรดของพวกนักการเมืองไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย
ใช่
ถูกไหมฮะทำไมเขาจะไม่รู้เหรอครับ เนี่ยว่า
อืม
MOU 25 ข้อ 5 พันธะนี่มัน เตรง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 
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็อย่างที่ถ้าปูนาจำได้ปูนาคุยกับสวสมชายถูกไหมสวสมชายก็บอกเลยให้เขียนมาให้ละเอียดให้เขียนมาให้ชัดเลย
ใช่ อืม
นะครับว่าทั้งทางตรงและทางอ้อมใช่ไหมว่าจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยววุ่นวายกับ
ใช่ อืม
กฎหมาย112ฉบับนี้เพราะฉะนั้นนะครั่บอันนี้ก็ชัดเจนครับนะฮะตอน 4 โมงเย็นก็จะมีสัญญาจะทำอะไรอะไรยังไงกันก็ตามแต่นะฮะ
ใช อืม อืม
แต่อันหนึ่งก็คือว่าอ้าวถูกไหมฮะ
อืม
อันนี้เนี่ยไม่ได้ระบุไว้ในMOU ด้วย
ใช่
ซึ่ง ทิศทางก็คือว่า อาจจะแบบว่า ทำยังไงก็ได้
อืม
ให้ตนเองนั้นได้มาซึ่งอำนาจ
อืม
ที่จะเป็นรัฐบาลก่อน
อืม
แล้วก็ที่ท่าทีที่ผ่านมานั้นเนี่ยพรรคร่วมบางพรรค ก็แสดงความไม่สบายอกสบายใจหน่อย
อืม
นะครับเรื่องกฎหมาย112หรือท่าทีเรื่อง112ของพรรคก้าวไกล
ค่ะ ค่ะ
ก็หาวิธีนะครับซึ่งจริงๆก็เก่งอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ ในที่ผ่านมาเราก็จะเห็นใช่ไหม
ค่ะ
คือขนาดไม่ต้องอะไรหรอกครับยกเลิก112เนี่ย เขายังอ้างบายเบียงไปเป็นแบบว่าเพื่อทำให้สถาบันพระกษัตริย์อะไรนะยั่งยืนอะไรนะพัฒนาสถาพรได้เลย นะคือมัน
อืม
มัน เขาเรียกอะไรมันวิปริตไปได้ถึงขนาดนั้นเนี่ย
มีแต่วาทกรรมคือพูดอย่างแต่ว่าดูลักษณะไส้ในและทำอีกอย่าง
ใช่ แต่อันนี้ก็คือว่าอ้าวเหมือนกับแบบว่าในทางตัวลายลักษณ์อักษรมันไม่มีนะเรื่อง112อ้าวทุกพรรคก็ จะหาข้อเงื่อนไขในการบอกว่าอ้าวงั้นจะไม่เซ็น ไม่ร่วมไม่รับ MOU ฉบับนี้
อืม
ก็คงจะไม่ได้
อืม
นะฮะมันสอดรับกับที่ อานนท์นำพา
ค่ะ
เพิ่งโพสต์ลงไป
ค่ะ
นะครับว่าอ้าวก็ทำให้ได้มาซึ่งอำนาจก่อน นะครับเนี่ย
อืม
แล้วก็เมื่อได้มาซึ่งอำนาจ step ที่2ที่3ที่4ก็ค่อยดำเนินการต่
อืม
อมาก็คือสวนี่จะอยู่ในวาระอีกไม่นาน
อืม
ถูกไหมครับเมื่อสวนี่หมดวาระเท่ากับว่าอำนาจนั้นเนี่ยนะฮะสวไม่มีสิทธิ์มาขวางไม่มีสิทธิ์มากั้นแล้วจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะฮะมันก็จะสะดวกโยธิน
ค่ะ ใช่ อืม ใช่
มากขึ้นนะครับเนี่ย
อืม
พร้อมๆกับว่าไอ้พวก I.O. ณขณะนี้เนี่ยนะ
อืม
หันมาพร้อมใจ
ค่ะ
ใครไปติดว่าอะไรนะ ไม่แก้ไม่มีกู
อื
แฮชแท็กเนี่ยนะ
ม
จะโดนทัวร์ ถล่มทัวร์กันเอง
ใช่
นะทัวร์ไปตีทัวร์กันเอง
อืม ใช
นะฮะพร้อมใจกัน
่
เขาเรียกว่านะฮะคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นสัญญาณเป็นธงที่ยกขึ้นมาว่าให้ขยับอย่างงู้นให้ขยับอย่างนี้
อืม
เช่นกรณีเรื่องคุณกรณ์แบบนี้ใช่ไหมให้ขยับอย่างงู้นให้ขยับอย่างนี้
อืม หรือเบื้องแบมตะวันเงี้ยแบมตะวันยังติดแฮชแท็กยกเลิก112อยู่ก็มีทัวร์ไปถล่มบอกว่าเปลี่ยนเถอะค่ะให้ใช้คำว่าแก้ไขมาตรา112แทนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า มันถ้าผมเป็นคนที่เลือก ก้าวไกล
อืม
นะเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าก้าวไกลกำลังจะทำอะไร
ใช่
นะคือคนเลือกก้าวไกลอย่างมันมีสองของกลุ่ม
อืม
เลือกเพราะ โอ้โห พิธา น่าหลงไหลเหลือเกิน
โอ้ยเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่รู้หรอกว่า จะไปทำอะไรบ้างแต่ว่าเลือกเพราะ
เขาที่เขาอวยในโซเชียลตอนนี้นะดรก็จะมี เป็นนายกที่พูดภาษาอังกฤษได้
อะไรแบบนั้น
อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนรุ่นใหม่อะไรหน้าตาดีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เลือกเพราะแบบเบื่อเบื่อเบื่อ
นะฮะ เกลียดลุง
อะไร
เกลียดลุงเพราะว่าไปใส่ไว้เยอะว่าลุงเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะ
อ่า
อีพวกนี้ไม่สนหรอก
อืม
ตอนนี้ก็ไอ้พวกนักลงทุนก็ได้รับบทเรียนไปแล้วนะฮะแต่ว่าพวกนี้คืออ่ะ
ถูก
ไม่รู้ เส้นสนคนใน
ใช่
ก็พวกหนึ่ง
อืม
นะฮะพวกนี้ก็ว่ากันไปแต่ ไอ้พวกที่เป็น hardcore
อืม
หมายถึงว่าเลือกเพราะรู้อยู่แล้วว่าก้าวไกล
อืม
กำลังจะทำอะไร กำลังจะขยับยังไงมีอุดมการณ์ยังไงทางการเมือง
อืม อืม
ผมถือว่าการไม่มี112ใน MOU เนี่ย25วาระ5พันธสัญญาเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าอันนี้เหมือนหลอกตบหน้า
อืม
มวลชนนะ
ใช่
ถูกไหมฮะ
เหมือนพยายามจะเลี่ยงบาลีแบบว่าไม่มีเหมือนจะเอ๊ะพอคนที่ไม่รู้กลุ่มแรกที่ดรพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยไม่รู้เส้นสนคนในก็จะแบบว่าเออนี่ไงเห็นไหมวาระ23วาระไม่มีเกี่ยวกับ112เลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ คือคุณแสดงมาทั้งหมดในช่วงเวลาของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ทั้งที่112ไม่เกี่ยวกับนโยบายอะไรเลยนะ
อืม
ฮะแต่คุณเน้นเรื่องนี้ตลอดไปเวทีดีเบตก็พูดกันถึงแต่เรื่องนี้
ใช่
ถูกไหมฮะ
อืม
ปรากฏว่าคนที่ฟังอยู่ถ้าเป็นแบบ แฟนพันธุ์แท้เนี่ยของก้าวไกลเนี่ย
อืม อืม
ก็ฟังอ๋อเขาก็รู้แล้วก้าวไกลคิดยังไงเรื่อง112 ถูกไหม
ใช่
แล้วถ้าเขาเห็นด้วยเขาก็จะเลือกเพราะว่าเพราะผมคิดว่าคุณสมมติเอาง่ายๆคุณกล้าทำแบบนี้ ผมชอบคุณคุณกล้า
อืม
แบบนี้ใช่ไหม
อืม
นะไม่ใช่ผมนะฮะหมายถึงว่าผมยกตัวอย่างสมมุตินะ
พวก FC เขาอะไรอย่างเงี้ย
FC เขาเนี่ยใช่ไหมแต่มาถึงวันนี้ทำไมคุณไม่กล้าเขียนลงไปใน
อืม
MOU อ้าวถ้าเกิดอย่างนี้คุณหักหลังผมหรือเปล่า
อืม ก็คิดได้
คุณกำลังตบหน้าผมหรือเปล่า
อืม
คุณกำลังหลอกใช้ผมเป็นเครื่องมือก็ไม่ต่างจากนักการเมืองรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาถูกไหม
อืม
ที่หลอกใช้คนเป็นเครื่องมือ
ใช่
ถูกไหมเสร็จแล้วก็เมื่อตัวเองได้อำนาจ ก็ว่าไปนะฮะเอาก็จริงๆคือการไม่เขียนเอาไว้เนี่ย หรือการที่เขียนเอาไว้แค่บอกว่ามีสิทธิ์ดูข้อ5ใหม่
อืม
ดูข้อ5ดูข้อวาระ 5พันธสัญญาข้อ
ตรงที่เป็น ห้าพันธสัญญา
5ข้อ 5ใหม่
อ่า
เนี่ยทุกพรรคมีสิทธิ์ในการเสนอนโยบายอื่นเพิ่มเติมเนี่ยไม่เสนอได้ไหม
ก็ได้หรือจะเสนอก็ได้ไม่เสนอก็ได้
ถึงว่า ทำงานไป แบบไม่เลิกแล้ว
อืม
เราก็อาจจะสบายใจนะซึ่งเป็นผลดี
อืม
ว่าเขาไม่เลิก112แล้วเขามีสิทธิ์ไหมเขาทำผิด
ค่ะ มี
MOU ไหม
ก็ไม่ผิด
แล้วคนที่เลือกเขาไป จะว่าไงอ่ะ
อืม อันนั้นก็เป็นเรื่องของ
อ้าว
ข้างนอกสภาและ
รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
โอ้
ก็ต้องมาเลยครับ14 ล้าน
อ่า
ถูกไหมม็อบก็มาเลยแต่ถ้ามาครั้งนี้คุณว่ากันไปเองนะ
ค่ะ ใช่
เราไม่ยุ่งเลยนะ
ลิมไม่เกี่ยว
เห็นไหมบัวนะ ไม่เขียนว่าใน MOU เนี่ย
อืม
ไม่ทำก็ได้นะ
ใช่
ไม่เลิกก็ได้นะ
ใช่
ไม่แตะก็ได้นะ
ถ้าตัวเองอยากจะอยู่ในอำนาจต่อไปเป็นรัฐบาลที่เขาเรียกว่าอะไรอะมีความมั่นคงอะคุณเลือกที่จะไม่แตะมาตรา112 ก็ได้ไง
หรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลอะไรยังไงก็แล้วแต่แหละ
อ่า
อ้าวนะทีนี้ก็เห็นไหมครับท่านผู้ชมฉะนั้นเนี่ย ตอน4 โมงอะไรเขาว่าไปก็ให้เขาเตรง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 กันไป นะฮะเพราะจริงๆนะ
ค่ะ
เส้นทางของพิธานั้นเนี่ยผมบอกนะฮะ อีกยาวไกล
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟัง
ค่ะ
สาระสำคัญเนี่ย ที่นอกเหนือจากเตรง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 นะ MOU วันนี้เนี่ยนะอันนี้ยี่เกบอกไปเลย
อืม อืม อืม
สาระให้จับตาดูนะครับตอนนี้ทุกคนก็พูดกันแล้วมีหลายคนพูดถึงแล้วผมก็ได้พูดถึงแล้วใน Facebook ของผม
ค่ะ
คือประธานสภา
อืมใคร
ประธานสภา ถามว่าไอ้นี่แหละแม่ง เด็ดคือทั้งหมดทั้งมวลนะไอ้นี่คือยี่เก
อืม
ของจริงคือ คุณจะยอมไหม
อืม
ผมขอนั่นผมขอนี่กระทรวงนั้นกระทรวงนี้หรือเอาไม่ต้องกระทรวงหรอกเอาแค่ตำแหน่งแรกก่อนประธานสภา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคราวที่แล้ว
ค่ะ
นะฮะประชาธิปัตย์มีกี่เสียง มี50เสียงเองครับปุณา
ใช่
น้อยกว่าเพื่อไทยเท่าไหร่เพื่อไทยมี 141น้อยกว่าเพื่อไทยอีกแต่เมื่อ
ใช่ อืม
พลเอกประยุทธ์ไป ขอให้ประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลเงื่อนไขของประชาธิปัตย์คือต้องให้นายชวนหลีกภัยเป็นประธานสภา
อืม
พลเอกประยุทธ์มีคะแนนมากกว่าไหม มากกว่านะครับ
มากกว่ามากกว่าพรรคพลังประชารัฐตอนนั้นมากกว่า
นะฮะ มีตัวที่จะเป็นประธานสภาได้ไหม
มี
มี ตอนนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาได้ข่าวว่าโอ้โห ชีช้ำกระหล่ำดอง
อืม
นะฮะเพราะสุดท้ายแล้ว คือถ้าไม่ยอมประชาธิปัตย์ไม่มาตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ได้
อืม ใช่
55เสียง50เสียง
อืม
ต้องยอมให้นายชวนซึ่งนายชวนก็เป็นได้ไหม
อืม
บารมี
บารมีได้ชื่อชั้นได้หมดเลย
ชื่อชั้นนะครับเนี่ยความ สามารถ นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วสง่างาม
อืม ใช่
ถูกไหมเป็นประธานรัฐสภา
ก็สมควรแล้ว
แต่นี้อ้าวเพื่อไทยเขาจะยอมไหม ไอ้นี่ของจริงเลยนะครับไอ้
อืม
MOU เนี่ยเต้ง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 แต่ว่าเนี่ยอ่ะประธานรัฐสภาเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นภาษาเกมเขาเรียก boss fight แล้ว
ใช่
ถูกไหมฮะคุณไม่ยอมเนี่ย MOU เนี่ยแม่งกระดาษเช็ดก้นเลยนะผมบอกให้
แต่คิดดูแล้วยังไงเพื่อไทยก็ต้อง
ถ้าก้าวไกลแบบว่าไม่ยอมผมจะเอาไว้เอง
อืม
ตำแหน่งนี้มันต้องชัยธวัฒน์แบบสมมุติแบบเนี้ยนะ เนี่ย
อืม
ทางเพื่อไทยบอกเอาถ้างั้นเลิก
จบกันแค่นี้
จบกันแค่นั้น ไอ้วันนี้เนี่ยทำอะไรเนี่ยจะล้อเลียนลุงตู่กันอะไรกันไปเนี่ยนะ
อืม
MOU ไอ้25ไอ้10 10 10 23 ข้อ 5ประสัญญาถ้าที่ทำกันไปเนี่ยกระดาษเช็ดก้นเนี่ยผมบอกให้
23 ข้อ 5 พันธะ อืม
แค่นั้นนะ
อืม
ง่ายๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันเรื่องนี้ประธานสภา
นะคะ
สำคัญยังไงอ่ะ
อ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมให้ได้เห็นกันไปก่อนว่าร่าง
นี่
MOU 23 ข้อ 5 พันธะนั้นมันยังมีประเด็นในเรื่องของการหมกเม็ดมาตรา 112 ที่ต้องจับตา
มันจะกลายเป็นระเบิดเวลาหรือจะกลายเป็นกระดาษเช็ดก้น
อ่ะ
เราก็จะดูกันต่อไป
นะคะอ่ะ
นะ